SC Asset แบรนด์อสังหาคุณภาพสูงและมีนวัตกรรมครอบคลุมทุกทำเลในกรุงเทพ พร้อมส่งต่อความสุขส่งท้ายปีกับโครงการบ้านหรู และคอนโดมิเนียมกว่า แปดสิบ โครงการค่ะ ในทำเลศักยภาพทั่วประเทศ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ SC Asset Heaven ดิวดีดิวเทพ จบบูธนี้ไม่มีอีกแล้วครั้งสุดท้าย พร้อมแท็กทีม สอง นักแสดงดาวรุ่งสุดฮอตปอนนราวิทย์และภูวินตั้งศักดิ์ยืนเสิร์ฟความสุขให้ได้ฟินกันสุดๆในงานนี้ค่ะ และภายในงานได้รับเกียรติจากคุณณัฐกิจสิริรัตน์หัวหน้าสายงานการตลาดบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนให้เกียรติเข้าร่วมงาน ซึ่งงาน SC Asset Heaven จะถูกจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น หนึ่ง สยามพารากอนค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆครับผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่เอ่อทาง SC Asset เอ่อชวนพวกเรามาในวันนี้นะครับผมก็
ใช่ใช่
เอ่อวันนี้อยู่กันที่สยามพารากอนนะครับผมก็งานจัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับก็เอ่อรีบๆมากันนะครับผมเพราะว่าโปรและดีลดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ
ใช่ ดีใจมาก ๆ ครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ SC Asset นะครับผมแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้โอกาสพวกเราสองคนได้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยครับคือผมแบบว่ารู้สึกว่าอ่าด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้เราอยู่ในเมืองมาเนาะเป็นแบบเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องบ้านที่เป็นในลักษณะของแบบเป็นบ้านเดี่ยวแล้วกันใช่ผมมาอยู่กับแม่กับน้องแล้วก็คุณยายครับผมก็เลยสนใจบ้านเพราะว่าคือถ้าเกิดได้ซื้อบ้านทั้งทีเนี่ยก็อยากจะซื้อชานเมืองที่แบบว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยายแบบอยู่แล้วแบบว่าไม่มีแบบพวกมลพิษมลภาวะแล้วกันใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะผมอะ
อืม อยากมีอะไร
ผมอะมีบ้านในฝันคืออยากมีแบบว่าอะไรวะโรงจอดรถใหญ่ๆ
อ่า
อ่าโรงจอดรถใหญ่ๆแล้วก็แบบว่ามีแบบห้องฟิตเนสอ่าแล้วก็มีห้องสัตว์เลี้ยงครับผมใช่ที่ผมอยากมีนะ
แล้วยังไงไม่มีห้องนอน
ห้องนอนมีอยู่แล้วครับผมอันนี้หมายถึงห้องพิเศษไงห
อ๋อมีแล้ว อ๋อห้องพิเศษ
้องพิเศษที่เติมเข้ามาใช่
คือจริงๆแล้วผมชอบทั้งคู่ครับ แต่เป็นคนดูทำเลเป็นหลักครับผม คือถ้าโดยส่วนตัวแล้วชอบบ้านมากกว่า แต่ว่าเป็นคนชอบอยู่ในเมืองมากกว่าครับ ดังนั้น option เรื่องบ้านจะไม่ค่อยเป็นไปได้เท่าไหร่ ดังนั้นก็คงต้องเป็นคอนโดครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคอนโดคือเนื้อที่ครับผมและจำนวนคนที่อยู่
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆ พอเพิ่มขึ้นไป สามสิบสาม ตารางขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มมีที่โปร่งที่จะอยู่คนเดียวได้แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าอยู่กันมากกว่านั้นก็อาจจะต้องเพิ่มเนื้อที่
อืม
เข้าไปครับผม แต่ก็ต้องจัดโซนกันดีๆครับพวกพวกแบบเอ่อโซน
ห้องนั่งเล่นใช่
เอ่อห้องนั่งเล่นใช่ห้องนอนห้องต่างๆ
อืม
ก็ต้องจัดกันดีๆครับ
อ่ะแล้วถ้าบ้าน
ครับ
คือจริงๆแล้วอยากให้มันอยู่ใจกลางเมืองจะได้อยู่ใกล้ๆเพื่อน
อืม
ครับผมแล้วก็เอ่อจะต้องมีที่จอดรถอ่าเอ่อที่ที่เพียงพอที่เราอยู่ได้ทั้งตัวเราพ่อแม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ
อยู่บ้าน
ก็นิดนึงครับก็อาจจะเป็นแบบห้องรับแขกที่สามารถปาร์ตี้ได้ด้วยแล้วก็อยู่กันหลาย
ได้ด้วยอ่า
ๆ คนได้ด้วย
ครับ
ก็ฝาก SC Asset Heaven ด้วยนะครับ ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับจัดกันอย่างเอ่อโปรโมชั่นอย่างเต็มที่นะครับผมครับผมมีทั้งลุ้นลดมีทั้งเอ่อส่วนลด
เต็มที่สุดๆครับ ส่วนลด
เอ่อมีทั้งเรื่องค่าส่วนกลางมีทั้งเอ่อเรื่องการผ่อนเรื่องดอกเบี้ย
ใช่
ก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากๆเลยนะครับ ก็มาแวะดูกันได้ที่สยามพารากอนได้ครับ
ครับ